สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับการเช็ค การเช็คใบสั่งออนไลน์นะคะ คือตอนนี้หลายๆคนก็คงจะพอทราบแล้วนะคะว่าใบสั่งมันมันเขาเรียกอะไรนะ มันลิงก์ลิงก์กับขนส่งนะคะ ก็คือเขามีผลแล้วนะ คือถ้าใครโดนใบสั่งเนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายเราก็จะต่อทะเบียนไม่ได้นะคะ อันนี้คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะพอรู้บ้างนะคะ ก็ อุ๊ย รถสวยไหม <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะขับปู่เฟียส แล้วก็ทำคลิปโชว์ซะหน่อยนะคะ อันนี้เป็นรถเก่าที่อยาก อยากนำเสนออยากอวดไม่ใช่อะไรหรอก คือแบบชอบอะค่ะ ก็เลยอยากโชว์ ทีนี้ เอ่อ ก็จะทำเกี่ยวกับใบสั่งเนาะ ก็เลยมาทำถ่ายหน้าลงรถซะหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็คือเป็น เป็นแอปขับดีนะคะ อันนี้ เอ่อ เรา เราสามารถที่จะไปเขาเรียกอะไรนะ โหลดแอป แล้วก็มาใส่ข้อมูลส่วนตัว อันนี้ก็จะคืออยากให้เพื่อนๆดูเขาเรียกอะไรนะ ดูแบบ ดูว่าเป็น เป็นแอปแท้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือเพราะ เพราะว่ามันจะต้องใส่ข้อมูลส่วนตัวเชิงลึก ก็คือใส่บัตรประชาชนยืนยันตัวตนอะไรพวกนี้ใส่ข้อมูลแบบ ถ้าเป็นแอปที่เราไม่มั่นใจเนี่ย มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับเราได้นะคะ อันนี้ก็แต่ว่าพอเราโหลดโหลดแอปที่ที่มันถูกต้องเนี่ย พอเราใส่ข้อมูลอะไรไปหมดแล้ว ล็อกอินเข้าไปเนี่ย มันเราก็จะสามารถเช็คได้เลยว่าเรามีใบสั่ง หรือว่ามีอะไรที่แบบมันมันจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นเลยอะค่ะ ว่าแต้มแต้มใบขับขี่เราเนี่ย คือทุกคนจะมีสิบสองแต้มเต็มใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราไปทำผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย ผิดกฎเขาก็จะมีกฎของเขาอยู่ว่าเราผิดอะไรแล้วจะถูกหักไปกี่แต้มอะไรประมาณนี้นะคะ คือเราตรงนี้เราก็สามารถเช็คได้ แล้วก็มันจะมีถ้าเราโดนใบสั่ง แล้วเรายังไม่ชำระอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นมาว่าใบใบสั่งที่เราค้างชำระอยู่เท่าไหร่ อายุมันคือเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะสามารถเช็คได้ โดยที่เราไม่ต้องรอเขาเรียกอะไร ไม่ต้องรอไปถึงขนส่งอะไรประมาณนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีว่า จะโหลดยังไง ใส่ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวถึงจะโชว์ให้ดูว่าเป็น เป็นแอปหน้าตาแบบไหนอะไรประมาณนี้ แล้วก็เราต้องใส่ข้อมูลอะไรบ้าง แล้วที่มันโชว์หน้าแอปเนี่ยมันจะมีข้อมูลอะไรให้เราดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อนะคะ เดี๋ยวเราอันนี้เป็น iPhone เนาะ ก็ไป App Store นะคะ ก็ค้นหาก็ได้ ขับดี อ้าว ผิด เอ้ย เนี่ย มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อันแรกเนี่ยที่เขียนว่าขับดี อันนี้พอดีติ๋งโหลดไปแล้วเนาะ มัน มันก็จะขึ้นมาให้เปิด เพราะฉะนั้นหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขียนว่าขับดี ดี พี เอส ซี อันนี้จะเป็นของตำรวจนะคะ แอปเนี้ยจะเป็นของกรมตำรวจ อันนี้โอเค พอเราโหลดมาแล้วเนาะ เรียบร้อย ก็ให้มาที่ขับดีถึงเอาไว้นี้จราจร เนี่ย ถึงโหลดมาแล้วนะคะ ก็เราเข้าไปเลย เนี่ย มันก็จะเป็นของตำรวจเนาะ ทีเนี้ย ก่อนอื่นเนี่ย เราก็ใส่ข้อมูลตามที่เขาให้ใส่นะคะ ก็จะมีเลขที่บัตรประชาชน แล้วก็ใส่ข้างหลังด้วยนะคะ หมายเลขข้างหลังที่เป็นเลเซอร์อะไรพวกนั้นอะ ใส่เข้าไปแล้วก็เขาก็ให้เราใส่ใบขับขี่เรา หมายเลขอะไร อะไรเงี้ย ชื่อนามสกุลเราเนี่ย เราต้องใส่ไปให้ครบ ครบหมดนะคะ ก็เนี่ย อันนี้มันก็ คะแนน คะแนนการขับขี่มันก็จะขึ้นมานะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมีที่เราที่ปุ่มตรงซ้ายมือเขาก็จะเขียนว่าตรวจสอบใบสั่ง มันจะมี เอ่อ เราสามารถตรวจย้อนหลังได้หนึ่งปีนะคะ ทีนี้มันก็จะมีว่าเราค้างใบสั่งอะไรบ้าง ในเนี้ยของติ๋งก็จะมีค้างใบสั่งอยู่ที่หนึ่งรายการ ติ๋งไม่เปิดให้ดูเนาะ <laughs> เพราะว่าถ้าเห็นแล้วจะตกใจ หรือว่าจะเปิด ก็เปิดก็ได้ อันนี้นี่ก็จะขึ้นมา อ้าว อ๋อ โอเค อันนี้คือ คือมันจะ จะบอกว่าเราค้างใบสั่งจากของ เอ่อ ที่ไหนเป็นคนออกใบสั่งให้เรา ค่าปรับ จำนวนเงิน แล้วก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ อันนี้นะคะ สำหรับใบสั่งที่เราค้าง ถ้า เราจะดูทั้งหมดมัน มันก็จะขึ้นมาข้อมูลเก่าก็จะขึ้นมาด้วยนะคะ ว่าอันนี้เราโดนที่ไหน เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ชำระแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้จะเป็น อันนี้จะมีแค่สองใบนะคะ น่าจะเรียบร้อยเนาะ ก็ตรงอันนี้ตรงข้อมูลส่วนตัวเนี่ย คือตรงนี้แหละที่เราจะต้องใส่ให้เขาอะนะคะ ว่าใส่ข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวเรา ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ เสร็จแล้วก็ข้อมูลบัตรประชาชน ข้อมูลใบขับขี่ แล้วก็เราตั้งรหัสผ่าน แล้วก็อีเมล address นะคะ เพื่อที่จะใช้ในการล็อกอิน ก็อันนี้ อันนี้ก็น่าจะพอเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็น เป็นข้อมูลให้เราได้เช็คได้ว่าตอนนี้ เอ่อ เราจะต้องมีใบสั่งกี่ใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เท่า เท่า เท่าที่เพื่อนๆทุกคนรู้อะเนาะว่าตอนนี้ใบสั่งเขาสามารถที่จะออนไลน์กับขนส่งแล้วเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากคลิปสาระเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆเอาไว้เตือนตัวเองว่า เอ๊ะ เรามีใบสั่งไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ่อ เราวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ย โดนกันทุกคนแหละค่ะ เพราะว่าเขาไปซุ่มไว้ตรงไหนตรงนี้เราไม่รู้ เพราะว่าเรายังไงเราก็คือเราขับ ขับเกินความเร็ว ส่วนใหญ่จะเจอความเร็วนะคะ ความเร็วถ้าเป็นไฮเวย์เนี่ย หรือเป็นพวกซูเปอร์ไฮเวย์เลยเนี่ย มันก็จะเลนขวาเนี่ยจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลนกลางจะได้ หนึ่งร้อย เลนซ้ายกับเลนซ้ายสุดเนี่ยก็จะแค่ แปดสิบ นะคะ ก็ถ้าเกิดเราขับแล้วเราไม่ได้ดูตรงนี้เลยเนี่ย ไปเจอที่กล้องเขาซุ่ม ซุ่มเอาไว้เนี่ย เราต้องมีจดหมายรักตามมานะคะ ก็ยังไงก็คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระสักนิดหนึ่ง <laughs> นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ เผื่อจะมีคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์บ้างอะไรเงี้ย ฝากแชร์ก็ด้วยก็ดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะแค่นี้เนาะขอเนาะมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเราสามารถเช็คก็ตรงนี้ อันนี้เป็น เป็นคลิปต้องดูด้วยนะคะว่าโลโก้เขาเป็นยังไง เพราะบางบางทีเรา เรา เราไม่รู้ว่า เพราะมิจฉาชีพมันเยอะเนาะว่าพวกนี้เขามาเลียนแบบมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาดึงข้อมูลเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก่อนโหลดก็ดูดีๆว่าเป็นยังไง มั่นใจไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราโหลดที่ เอ่อ App Store กับ Play Store ก็น่าจะแบบการันตีได้ระดับหนึ่งนะคะ อย่าไปโหลดแอปที่อยู่นอกเหนือ คือถ้าเป็น Apple ก็จะเป็น App Store นะ ถ้าเป็น Android ก็จะเป็น Play Store นะคะ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันว่าก่อนโหลดก็ดูให้ดีว่าเป็น เป็นแอปของแท้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ